You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao นะครับผมจะมาพูดถึงเส้นทางการฝึกฝนของนิ่งหลงหลงนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยนะครับอายุ หกถึงสิบสอง ปีปลุกพลังวิญญาณครั้งแรกมีพลังวิญญาณที่ระดับ เก้า เข้าสู่ระดับ ยี่สิบ ในวัย สิบสอง ปี อายุ สิบสองถึงสิบสี่ หนีออกจากบ้านเพื่อมาเข้าโรงเรียนเช็คมีระดับพลังวิญญาณที่ ยี่สิบหก อายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ได้รับวงแหวนที่ สี่ ได้รับสมุนไพรอมตะดอกทิวลิปชีหลัวจากถังซานข้ามขีดจำกัดหอแก้วพัฒนาจากหอแก้วเจ็ดสมบัติเป็นเก้าสมบัติชนะเลิศการประลองวิญญาจารย์ระดับทวีปที่สำนักวิญญาณยุทธระดับพลังวิญญาณถึงระดับ สี่สิบ ได้รับกระดูกวิญญาณส่วนหัวจากถังซานอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ กลับไปอยู่สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติได้รับวงแหวนที่ห้าและหกอายุหมื่นปีสำเร็จวิชาควบคุมแบ่งใจขั้นสองใจคงกระพันสี่ห้องอายุ ยี่สิบ เข้าสู่ระดับ หกสิบ เมื่อกลับมารวมตัวกับเพื่อนๆอีกครั้งร่วมก่อตั้งสำนักถังเข้าสู่ระดับ หกสิบเอ็ด ก่อนไปเกาะเทพสมุทรอายุ ยี่สิบ สำนักหอแก้วถูกทำลายวิชาควบคุมแบ่งใจอยู่ในลำดับ สาม ใจบรรเทา ห้า ห้องอายุ ยี่สิบเอ็ด เดินทางไปเกาะเทพสมุทรได้รับการทดสอบระดับสีแดงระดับ เจ็ด มีการทดสอบที่เกาะเทพสมุทรเริ่มทำการทดสอบที่เกาะเทพสมุทรฝึกฝนขึ้นบันไดฝ่าฟันแสงเทพสมุทรการทดสอบที่หนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปีผ่านด่านแรกพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอายุวงแหวนทุกวงเพิ่มขึ้นห้าร้อยปีระดับพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบ เริ่มฝึกฝนการฝ่าด่านทะเลวงแหวนเป็นเวลาหนึ่งปีอายุ ยี่สิบสาม ผ่านการทดสอบที่สองฝ่าด่านทะเลวงแหวนอายุวงแหวนทุกวงเพิ่มห้าร้อยปีพลังวิญญาณถึงระดับ เจ็ดสิบสาม เริ่มการทดสอบที่สาม อายุ ยี่สิบสี่ ผ่านการทดสอบที่สาม ทนต่อแรงกระแทกของคลื่นและลูกคลื่นที่รุนแรงอายุวงแหวนเพิ่มห้าร้อยปีพลังวิญญาณถึงระดับ เจ็ดสิบหก ผ่านการทดสอบที่สี่ รักษาชีวิตฉลามขาวยักษ์ไม่ให้ถูกฆ่าพลังวิญญาณเพิ่มระดับถึงระดับ เจ็ดสิบเจ็ด ฝึกฝนเตรียมต่อสู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์เฝ้าเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดผ่านการทดสอบที่ห้าช่วยเหลือเพื่อนๆประลองกับราชธินานามพรหมยุทธ์เฝ้าเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดอายุวงแหวนทุกวงเพิ่ม หนึ่งพัน ปีพลังวิญญาณถึงระดับ เจ็ดสิบแปด ผ่านการทดสอบที่หกต้านทานการโจมตีจากปอไซซี่พลังวิญญาณเพิ่มระดับ วงแหวนทุกวงเพิ่มห้าร้อยปีพลังวิญญาณถึงระดับ เจ็ดสิบเก้า ผ่านการทดสอบที่เจ็ดช่วยถังซานดึงตีศูนย์เทพสมุทรพลังวิญญาณเพิ่มสามระดับอายุวงแหวนทุกวงเพิ่ม ห้าพัน ปีพลังวิญญาณถึงระดับ แปดสิบ ได้รับวงแหวนเทพประธานสองวงอายุ ยี่สิบห้า ได้รับวงแหวนที่แปดพระเจ้ามอบให้กลับไปสู้ในสงครามจักรวรรดิเทียนโตอายุ ยี่สิบหก กลับมาเกาะเทพสมุทรอีกครั้งดูดซับพลังวิญญาณจากราชาวานจนพลังวิญญาณถึงระดับคอขวดที่ เก้าสิบ ช่วยถังซานผ่านการทดสอบสุดท้ายและได้รับรางวัลเป็นวงแหวนที่เก้าระดับ หนึ่งแสน ปีได้รับเงื่อนไขการสืบทอดตำแหน่งเทพเป็นเทพธิดาเก้าสีอายุ ยี่สิบหก เข้าสู่ระดับ เก้าสิบสี่ ฉายาพรหมยุทธ์เก้าสีใช้ทักษะล้อมรวมวิญญาณยุทธกับเอ้าซือข่าชุบชีวิตถังซานก็เป็นไงกันบ้างครับกับเส้นทางการฝึกฝนของนิ่งหลงหลงที่ผมรวบรวมมาถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ